รับสมัครงานรวมกว่า หกแสน อัตราในงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม เข้างานฟรี ซึ่งทางกระทรวงแรงงานจับมือกับภาคเอกชน รวบรวมตำแหน่งงานว่างทั้งในประเทศกว่า ห้าแสน อัตรา และงานต่างประเทศกว่า หนึ่งแสน อัตรา รวมเป็น หกแสน อัตรา เพื่อรับสมัครพี่น้องประชาชนคนไทยที่ต้องการหางานทำนะครับ ทุกวุฒิการศึกษาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ท่านสนใจสามารถไปร่วมงานได้เข้าฟรี ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ นอกจากนี้ก็มีในเรื่องของการฝึกอบรมอาชีพ การแนะแนวอาชีพ และการส่งเสริมสนับสนุนการหางานทำตามตำแหน่งงานที่เหมาะสมของแต่ละคนนะครับ Jobs Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่